ฮัลโหล สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับพบผมครับต้น ที ที พี นะครับ ไม่ได้พบกันต้องนาน <laughs> ก็มันเป็นตลาดหมีเนาะ เออ แล้วก็มันซบเซามาก เออ แล้วมันก็เจ็บหนักอะครับ ผมก็เลยไม่ได้ทำอะไรเลย อยู่เฉยๆ เพราะอยู่ มันก็มันก็แป้วๆนะ กินข้าวไม่ค่อยอร่อยก็สู้ไม่เปิดดีกว่านะครับ ก็พอกลับมา มันก็เริ่มเป็นแบบตลาดกระทิงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่ บิตคอยน์ก็ขึ้นมาถึงประมาณเกือบมาล้านห้ากว่าแล้วในช่วงเวลาแค่สิบกว่าวันนะครับก็เป็นสัญญาณที่ดีนะกับการกลับตัวหลายๆอย่างก็เริ่มกลับมายอมรับและมีหลายๆประเทศก็เริ่มก่อตั้งกองทุน อี ที เอฟ นะครับมาลงทุนในนี้นะครับโอเควันนี้เราก็มาชวนคุยเกี่ยวเรื่องของของเหรียญที่ชื่อว่า KUB ครับ เหรียญ KUB เนี่ยประมาณ สามสี่ วันนี้มันขึ้นมาแรงมากนะครับ ขึ้นมาประมาณร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์จากจุดที่ต่ำที่สุดเนาะเหรียญ KUB คือเหรียญอะไรนะครับซื้อยังไงนะโอเค เอาผมก็สรุปแบบสั้นๆก่อนนะว่าประวัติเขาคือยังไงนะครับเหรียญ KUB เนี่ยเขาเป็นเหรียญของ Exchange ครับที่ชื่อว่า bitkub นะครับ bitkub เนี่ยเป็น Exchange ในประเทศไทยนะครับเป็น Exchange ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยมี User มากที่สุดถ้าผมจำไม่ผิดมีประมาณสองล้าน User แล้วตอนนี้นะครับสองล้าน User แล้วตอนนี้ตอนแรกเนี่ย เขาเปิดเหรียญเข้ามาได้ประมาณสอง สาม สาม สี่เดือนแล้วผมก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกันประมาณ สองสาม เดือนนี่แหละนะครับเปิดมาสามสิบบาทนะครับผมก็ได้รับแจกมาเหมือนกันกับการเขาแบ่ง อ่า user ว่า user คนไหนเทรดเยอะเทรดน้อยก็ได้ตามไปตามไปผมได้สิบสามเหรียญนะครับแต่ผมก็ขายไปแล้วแหละเนาะ วันนี้ก็มาชวนคุยกันว่าเนี่ยทำไมมันถึงขึ้นมาได้ หนึ่งเด้งกว่าภายในแค่ สามสี่ วันเนาะโอเคมันน่าสนใจยังไงโอกาสมันจะไปต่อไหมแล้วมันมีอะไรที่มันน่าลงทุนหรือเปล่าเนาะเราก็ผมก็จะมาแชร์มุมมองของผมให้เพื่อนๆฟังละกันนะครับโอเคตัว bitkub เนี่ยครับเวลาซื้อก็ซื้อง่ายๆคุณก็แค่สมัคร bitkub นะครับสมัครแอปเขา ยืนยันตัวตนนะครับแล้วคุณก็เข้าไปซื้อเลยเนาะก็เหมือนกันครับซื้อก็ซื้อง่ายๆซื้อตั้งซื้อตั้งขายได้เลยครับ ว่าซื้อเท่าไหร่อ่ะก็เหมือน Binance นะครับซื้อซื้อขายขายปกติเนาะ คือจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่บอกว่า ตัวเหรียญตอนแรกเนี่ยเขาเปิดตัวมาทั้งหมดเนี่ย white paper เขาเวอร์ชันหนึ่งเนาะเขาเปิดตัวมาพันล้านกว่าเหรียญพันหนึ่งพันล้านเหรียญครับในราคาสามสิบบาทนะก็โดนด่ากันเต็มเลยด่าโอ้ทำไมมันแพงขนาดนั้นทำไมคุณไม่ตั้งราคาที่มันน้อยๆ product คุณก็ไม่มี โดนด่าแบบโหด่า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 อ่ะโอเคผมได้มาผมก็ขายนะครับผมก็ไม่ได้สนใจผมก็ขายนะครับ แต่ด้วยความที่เขาโดนด่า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 เปิดตัวก็ผิดจังหวะจังหวะนรกมากไปเปิดตัวจังหวะที่แบบบิตคอยน์กำลังร่วงจากสองล้านมาล้านเจ็ดล้านหกล้านห้าจนขนาด เก้าแสนนะครับ bitkub ก็ร่วงมาร่วงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตั้งแต่สามสิบนะครับพอเขาไม่ล็อกปุ๊บก็เหลือยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหก ยี่สิบห้ามายี่สิบมาสิบเก้าคาอยู่สิบเก้าสักพักใหญ่ ตลาดบิตคอยน์ร่วงดึงจนถึงสิบสามกว่าบาทนะครับ ก็ ทุกคนว่านึกว่าโลกจะล่มสลายแล้วนะครับ บริษัทนี้จะเจ๊งหรือเปล่าก็ไม่รู้นะอ่ะโอเค เราก็มาคุยกันว่าเนี่ยตัวผมมามองเหรียญนี้ยังไงนะครับ ว่าอนาคตมันจะไปต่อไหมเพื่อนๆลองคิดเหมือนผมหรือเปล่าเนาะวันนี้เราก็มาแชร์กันนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ย ตัว Bitkub เนี่ย ด้วยความที่ผมนะครับลงทุนกับตลาดหุ้นมาก่อนนะครับ เวลาที่ผมจะซื้อหุ้นเนี่ยผมก็จะไปดูว่าใครเป็นผู้บริหารเนาะกำไรเขาเยอะไหมผลประกอบการเขาดีไหมราคาเหมาะสมหรือเปล่าค่า พี อี สูงหรือเปล่า ตัว Bitkub เนี่ย ผมมองว่าไม่รู้เพื่อนๆมองเหมือนผมเลยไหม ตัวของเขาเนี่ยเขาเจออุปสรรคเยอะมาก เยอะจริงๆ ตั้งแต่เปิดมาก็เจ๊ง ราคาไม่ได้ โทเค็นไม่มีคุณภาพ เปิด chain ขึ้นมา DeFi ก็เหมือนต้มตุ๋น มีคนมาหลอก มีปัญหาเยอะ ตุกตุกก็โดนบอทลากขึ้นไปเท ทุกวันนี้ DeFi ก็ปิดไปเยอะมากนะครับ มีแต่ปัญหาทำให้ราคามันร่วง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  ถามว่าน่าซื้อไหม ถ้าเพื่อนๆมองเห็น กำไรของเขา ยอดขายของเขาจริงๆเนี่ย มันน่าซื้อนะครับ เพื่อนๆลองดู volume trade ของเขา ดอนลองดู volume trade นะ เนี่ย เพื่อนๆดู อี ที เอช ดู Doge ดู บี ที ซี ดูนู่นดูนี่เนี่ย พันกว่าล้านนะครับ ปริมาณไทยบาทนะ เนี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย พันกว่าล้านนะ เนี่ย ตัวแรกก็พันแล้ว ตัวที่สองก็แปดร้อย ตัวที่สามก็เจ็ดร้อย ตัวที่สี่ก็ห้าร้อยกว่าล้าน ตัวที่ห้าก็สี่ร้อยกว่าล้าน ตัวที่หกก็สามร้อยกว่าล้าน เนี่ย รวมๆกันสิบอันดับแรกก็รวมไป สี่พัน กว่าล้านแล้ว สี่พัน กว่าล้าน มันสำคัญยังไง เพื่อนๆลองดู เอาแบบขำๆแล้วกัน เหรียญเขามีเยอะมาก นี่คือแบบตีคร่าวๆต่ำๆเลยอะ เขาเทรดอะซื้อขายกันอะแลกเปลี่ยนกันวันละ สี่พัน กว่าล้าน สี่พัน กว่าล้านอะ เพื่อนๆลองไปดู เนี่ยเขาซื้อเนี่ย ค่าธรรมเนียมเขา ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันสำคัญยังไง เพื่อนๆลองคิดดูนะ วันละ สี่พัน ล้านนะฮะ และวันละ สี่พัน ล้าน นะครับ เพื่อนๆลองดูนะ วันละ สี่พัน ล้านนะครับ คูณ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะ วันละ สิบ ล้าน คูณ สามสิบ วันนะครับ เดือนละ สามร้อย ล้าน คูณ สิบสอง กำไรอย่างเดียวนะครับ ปีละ สามพันหกร้อย ล้านนะครับ จ่ายภาษีภาษีนู่นนี่นั่น ผมก็ไม่ไม่น่าจะเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อ่ะ ลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ กำไรเขาประมาณ สองพันห้าร้อย กว่าล้าน กับมูลค่าบริษัท บริษัทหนึ่งที่ทำกำไรได้ปีละ สองพันห้าร้อย ล้าน ณ ตอนนี้นะ ไม่รู้ว่าอนาคตอาจจะมากกว่านี้ ถ้าเขาไป ไอ พี โอ หรือว่าไปเปิดบริษัทลูกที่สิงคโปร์มาลงมาเล หรือว่านู่นนี่นั่นขยายนู่นขยายนี่ผมก็ไม่รู้นะ อันนี้คือผมพูดในลักษณะของของของคนเล่นหุ้นเนาะ เพื่อนๆลองมาดูว่าเนี่ย มันสำคัญยังไง โอ้โห เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆอยู่ในตลาดหุ้นน่ะ เพื่อนๆลองดูหุ้นเดลต้า ปีที่แล้วกำไรพันกว่าล้าน ราคาปั่นตั้งแต่ ห้าสิบบาท ไปแปดร้อยกว่าบาท พี อี อะครับซื้อจุดที่แบบว่าคุ้มทุนเนี่ยเก้าสิบหกเท่าก็คือเพื่อนๆลงทุนเก้าสิบหกปีเพื่อนๆถึงถึงจะคืนทุน กับกำไรแค่พันกว่าล้าน พันหกร้อย กว่าล้านนะผมถ้าพี่ผมจำไม่ผิดเนาะแต่ bitkub กำไรประมาณ สองพัน กว่าล้าน สามพัน กว่าล้าน กับราคาเหรียญแค่ประมาณยี่สิบเจ็ดบาทน่าซื้อปะล่ะเนาะอันนี้ผมก็ไม่ได้มาเชิญชวนนะ ผมแค่มองอ่าแชร์มุมมองของผมเหมือนอ่าไว้เฉยๆว่าว่ามันน่าสนใจยังไงนะครับตอนแรกผมก็แป๊กๆเหมือนกันเนาะแต่อย่างที่ผมบอกผมอยู่สายๆหุ้นมาก่อนนะครับผมก็ข่าวดีให้ขายข่าวร้ายให้ซื้อนะครับก็ผมก็ซื้อนี่ครับ อ่าเดี๋ยวหาว่าผมมาพูดลอยๆผมซื้ออย่างเดียวเลยเห็นไหมเนี่ยสีเขียวซื้อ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 นี่มีขายขายไปตอนแรกแล้วผมก็ซื้อเนี่ยซื้อสิบเก้าบาทซื้อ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 ไล่ซื้อมาเรื่อยๆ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 นะครับก็ถามว่าไปต่อได้ไหมถ้าถ้ามันผ่านสามสิบไปได้นะผมคิดว่ามันน่าจะไปไกลนะอันนี้คือเป็นมุมมองผมนะด้วยความที่เดี๋ยวมีเกมเปิดมานะครับใครจะรู้อาจจะปังก็ได้อาจจะเอาเกมไปขายต่างประเทศมีเงินจากต่างประเทศไหลเข้ามาเหมือน Axie ก็ได้ก็ไม่รู้นะอันนี้ก็คือมองในมุมมองสนุกสนุกเฉยๆนะครับกับราคาที่แบบว่าแม่งแค่ยี่สิบเจ็ดบาทกับเปรียบเทียบกับกำไรนะครับผมเข้าใจแหละทุกคนชอบรวยเร็วๆแต่บางทีมันก็ต้องช้าบ้างก็ได้นะครับก็ไม่ได้แนะนำว่าต้องลงทุนเยอะลงทุนน้อยนะครับแค่มาแชร์มุมมองเฉยๆนะว่ามันดียังไงผมมองยังไงกับกับตัวเหรียญนี้นะครับเออก็ผมอ่ะเป็นคนชอบลงทุนกับอะไรที่คนเขาด่ากัน เออด่าเลยด่าด่าเยอะๆผมก็ชอบเข้าไปนะครับถ้าเราลงทุนเหมือนคนอื่นเขาวิ่งตามคนอื่นเขาโอกาสที่เราจะได้เยอะ มันก็น้อยใช่ไหมฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันก็ เหมือนการที่เราไปตกปลาแล้วแบบมีคนนั่งเรือมาตกปลารวมๆกันเป็นร้อยเป็นพันคนน่ะ คุณก็ได้ส่วนแบ่งแค่ตรงนั้นน่ะแต่ถ้าเกิดคุณตกปลาอยู่ในบ่อที่แบบมันไม่ค่อยมีคนน่ะ มีแต่คนด่าไม่ค่อยมีคนสนใจ แล้วก็ตกก่อนหน้านั้นแล้วแล้วก็รอให้เงินมันไหลเข้ามานะครับใจเย็นๆลงทุนแบบใจเย็นๆมันอาจจะได้อาจจะดีก็ได้นะครับแต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันถูกทั้งหมดเนาะวันนี้เราก็มาแชร์กันสนุกๆเฉยๆไม่ได้มาเจอเพื่อนๆนานๆตั้งนานเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวผมจะมาแชร์เคล็ดลับ เทคนิคการเล่น DeFi จากประสบการณ์ของผมที่เจ็บจริงเล่นจริงเจ็บเยอะเล่นเยอะนะครับว่าเป็นยังไงขาดทุนเป็นยังไงหลายๆอย่างเป็นยังไงเดี๋ยวผมมาแชร์ให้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 เพื่อนๆฟังนะครับก็คิดถึงมากยังไงวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนยังไงขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย